มาแล้วหนูลูกสาวแม่ตัวขาวมาเลย <laughs> คุณแม่หัสดินสวัสดีค่ะ มาแล้วลูกสาวผู้ใดนะอยากถามเรื่องน้องเปาเปาอ๋อคุณแม่จ๋าถามได้เลยค่ะ คุณแม่หัสดินสวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ มาแล้วน้ำฝนน้ำฝนมาหยิบเลยลูกมาน้องน้องออยน้องออยมาแล้วถามได้ค่ะ คุณแม่ค่ะ กำลัง อ่าน้ำฝนมันสวนมาถึงไม่ต้องไม่ต้องห้ามตา ให้กินไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนมาแล้วค่ะ วันนี้มาสายนะคะ เอ็นดูเมตตาน้ำฝนด้วยนะคะ หนูมาแล้วค่ะ อ๋อ คุณแม่จ๋าตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนคะ น้องไม่ได้ลำบากเลยค่ะ คุณแม่ น้องเปาเปาก็ตั้งแต่แรกๆเลย เพราะว่าน้องก็ไปอยู่กับนะคะจะเรียกว่าคนนะคะ คนมีคะแนนเนาะ อยู่กับเอาถุงละหนึ่งร้อยจ้าคุณพ่อ คุณแม่หัสดินค่ะก็คือนะคะ ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้คือจะบอกว่ายังไงดีนะ คือตอนนี้เจ้าของเขาเปลี่ยนใจแล้วค่ะแม่ คือเขาไม่ได้ให้กลับมาเหมือนกลับมาแล้วนะคะแม่เขาแบบ เหมือนเขาบอกว่าเขาก็ผูกพันเขาก็หลายๆอย่างเขาเปลี่ยนใจแล้วแม่ ก็คือน้องก็คงไม่ได้กลับมาแล้วนะคะ คงจะอยู่กับเจ้าของเขา เหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ ถุงละหนึ่งร้อยจ้าคุณพ่อคะ เพราะว่าเพิ่งโทรไปเมื่อวาน ก็ตอนแรกอะ ที่เขาแจ้งเราบอกว่าเออเขาอยากให้ป๊าป๊ากลับมา กลับมาอยู่กับแม่ อะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามีกำหนดให้เราไหมเพราะว่าป๊าป๊าไม่มีคะแนนเลยแต่พอดีว่า ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออ เร็วได้ยิ่งดีเขาว่าอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเร็วได้ยิ่งดีเพราะว่าเขาอยากให้เรากลับมาอยู่กับแม่เราก็ดีใจมากเลยนะตอนนั้นเราก็โพสต์นะ เราก็โพสต์แล้วทำไมเอาน้องไปทำงานที่ใต้นะคะก็ เออคือเป็นปางเขาเองค่ะคุณแม่เขาก็ไม่ได้ลำบากหรอกเป็นเป็นปางของเขาเองนะคะเปิดปางที่ที่กระบี่นะคะคุณแม่ แต่นี้เขาก็แบบว่า พอดีเขาอยากได้ช้างแก่ช้างชราเขาจะไปทำปางโลกสวย เออเขาก็เลยจะปล่อยเปาๆกลับคืนเราก็เลยดีใจแล้วก็เลยโพสต์ลงไปนะเผื่อมีปาฏิหาริย์อะไรโน้นนี่นั่น เผื่อมีปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยแต่เราไม่มีคะแนนหรอกนะคะก็เลยแต่ว่าก็โพสต์ไปบอกว่ามีปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้ ทีนี้ไม่รู้ยังไงแม่เมื่ออาทิตย์ก่อนเอ่อตาเขาก็โทรมา ว่าเขาคิดแล้วเขาบอกว่าเออเขาไม่ เขาไม่ปล่อยดีกว่าเพราะว่าเขาก็หาช้างไม่ได้หาช้างไปแทนปอปอไม่ได้อะไรประมาณนี้ เออก็เลยแบบอืม ก็เลยยังไม่แจ้งคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่า Elephant กระบี่อะไรสักอย่างนั่นแหละเรียกว่าอะไรนะเหมือนเขาทำปางโลกสวยค่ะคุณแม่อาบน้ำช้างอะไรประมาณนี้ Elephant Love Elephant กระบี่ประมาณนี้แหละมั้งปอปอก็จำชื่อปางเขาไม่ได้เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะแม่ เขานะมีปางอยู่สองที่อยู่อยู่ที่ประเทศเขมรด้วยปางหนึ่ง เสียมเรียบปางหนึ่งแล้วก็มาเพิ่งมาเปิดที่กระบี่อีกปางหนึ่งนะเขาเป็นคนมีคะแนนเยอะเนาะ ทีเนี้ยเมื่อวานปอปอก็เลยตัดสินใจโทรไป ถามความชัดเจนเนาะ ตอนแรกเขาก็บอกแล้วแหละว่าเออเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ให้ละประมาณเนี้ย เราก็ใจสลายเลยเนาะ ก็เลยให้เวลาแบบเออก็ยังไม่กล้าแจ้งคุณพ่อคุณแม่เนาะเผื่อว่าเขาจะตัดสินใจใหม่ ก็เลยให้คุณแม่ท่านหนึ่งโทรไปช่วยคุยให้หน่อยว่าเออ ว่าแบบนี้แบบนี้นะเราแบบ ทีนี้เขาก็เออเขาก็ว่าห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวดูก่อน มันเนี่ยแต่ว่าเมื่อวานนี้ปาปาก็เลยเอออยากต้องการความชัดเจนเนาะว่าเอายังไงแน่อะไรเงี้ยเราก็จะได้แจ้งคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวจะว่าเราโกหกนู่นนี่นั่น เพราะว่าก็มีบางท่านก็รอบัญชีบางท่านก็อยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็ช่วยมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยโทรไปถามก็ได้คำตอบที่แบบอืมเขาก็ยืนยันคำเดิม ก็ใจสลายเลย เมื่อเช้าก็เลยนะคะมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่ ใช่คุณแม่เขาน่ารักมากเลยนะ พ่อเขาน่ารักมากน้องนิสัยดีน่ารักอ่ะน้ำฝนสามถุงน้ำฝนขอบพระคุณแม่มากเลยค่ะ ก็เลย น้ำมันอันนั้นเสียตาเดี๋ยวไปเปิดก๊อกนู้นเดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลยวาล์วมันเสียต้องไปเปิดก๊อกใหญ่วาล์วใหญ่ อย่าไปปิดดอกไปยอมแก่อ่อน จ้าคุณแม่จ้ากราบขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่ คือแบบโอ้คุณแม่หลายๆท่านก็แบบรอแล้วให้น้องเปาเปากลับมาเปาเปาก็หวังว่าอย่างนั้นนะแม่ พอได้ยินคำตอบตอนนั้นคือแบบโอ้ย มือเย็นหมดเลยเพราะว่าเหมือนเราก็ ตอนแรกก็มีความหวังแล้วเนาะเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่แบบยื่นมือเข้ามาเอ่อพร้อมที่จะรับน้องเปาเปากลับมาอยู่กับแม่เขาเหมือนเดิม แล้วพอไม่ได้คำตอบที่แบบนี้เราใจสลายเลยอะ แต่ว่าเปาเปาก็ยัง ก็ยังรอเวลาอีกไหมยังไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้น ก็เลยรอเผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนใจเผื่อว่า แต่มันก็เลยอีกใจก็อยากให้ชัดเจนเนาะ เมื่อวานนี้ก็เลยโทรไปถามแกแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกพักก่อนว่าแต่ถ้ายังไงนะแกก็จะบอกเราแต่ว่าณตอนเนี้ยคือแกยังหาช้างมาแทนเปาเปาไม่ได้ นั่นน่ะสิแม่ท่านก็ประสงค์ช่วยเหลือมานะคะคุณแม่เหมียว ก็มีคุณแม่หลายๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบัญชีแล้วคุณแม่หลายๆท่านที่ประสงค์แบบ ช่วยเหลือ เราก็แบบ ไม่รู้จะตอบยังไงจะพูดยังไงดีอะ พร้อมจะช่วยขอบพระคุณนะคะคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่หัสดินมากๆนะคะคุณแม่หลายๆท่านเลยนะคะ ทีนี้ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเขาจะแจ้งเราอีกทีนึง เขาบอกก็เลยเออตัดสินใจบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนดีกว่าเนาะ ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้ว แล้วถ้าเขาเกิดจะเปลี่ยนใจทีหลังเราก็ค่อยพูดกันอีกทีนึง คืออยากแจ้งแจ้งความจริงว่าเออเป็นอย่างนี้นะตอนนี้ คือเขาก็ยังยังเขาเรียกว่าไงอะแม่เหมือนเขายังสับสนอยู่ว่า เขาบอกว่าเขายังหาช้างแทนเปาเปาไม่ได้ประมาณเนี้ย สรุปก็คือเมื่อวานปปโทรไปค่ะแม่อ้อย เพราะว่าเราอยากให้มันชัดเจนอยู่อะเพราะว่าคุณแม่หลายท่านก็ถามมาว่าเออขอบัญชีหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่กล้าให้เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนไง ใช่ใช่ค่ะคุณแม่เรื่องเปาเปา เมื่อวานอุตส่าห์เลือกวันดีๆว่าแบบ เมื่อวานว่าเอาเออเลือกวันดีๆ อันน้ำฝนน้ำฝนค่ะแม่ เดี๋ยวนะคะคุณแม่มาเวเดอร์ฝนอาบน้ำก่อนเด้อแม่ ขอบคุณแม่มาเวขอบคุณคุณแม่ฟารุกนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะ ทองสุกมาแล้วเหรอเด็กๆน้องอ้อยน้องไอ้ ทองสุกหอดสายเหรอ เมื่อวานแม่ถามหาอยู่ แม่ฟารุก ผลไม้ถุงละหนึ่งร้อยจ้าคุณแม่คุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่ไม้เว ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะที่แบบว่า อ่าเอ็นดูเปาเปาเนาะ จ้าหนูเล็กมาแน่ๆเลย แม่ควานถ้าน้องเปาถึงจะโตแค่ไหนอายุมากขึ้นแค่ไหนถ้าเขาจะปล่อยเปาเปาก็ จ้าคุณแม่ปอปออ่าพร้อมมากเลยแม่พร้อมรับมากๆถึงจะเราจะ ไม่พร้อมเรื่องคะแนนเราก็จะทำทุกวิถีทางแหละค่ะแม่ให้น้องกลับมา ขอบพระคุณนะคะแม่ ก็อาจจะมีความหวังอยู่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ณตอนนี้นะปอปอเชื่อว่า ปอปอมีความรู้สึกว่าเออยังไงเขาต้องได้กลับมาแหละแม่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ ใช่ค่ะคุณแม่คุณแม่ฟ้ารุ่งเหมือน เหมือนมีความหวังอะแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้เนาะคือตอนนี้เขายังสับสนอยู่ไงว่า มันไม่มีตัวแทนอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยว่า เหมือนเขายังตัดสินใจไม่ถูกอะ พอเขาบอกว่า จะปล่อยให้เราเราเขาก็เราก็รีบนั้นทันทีเลย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันไว้ไง เราก็คิดว่าไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจไงแม่ ตอนนั้นเขาเร่งเราด้วยซ้ำบอกว่าเร็วๆยิ่งดีเขาว่าอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเราจะมีปัญญาไหมเนาะขอขอให้มีปาฏิหาริย์เถอะอะไรประมาณนี้ แต่พอจะมีความหวังก็แบบ ก็มาเปลี่ยนใจอีกประมาณเนี้ย ปอเป็นช้างสารไม่ดื้อใช่ไม่ต้องใช่ค่ะคุณแม่น้องน่ารักมากเลยเห็นไหมไปอยู่วัดสมานอ่ะ ปอเขาน่ารัก แล้วเขาจำพ่อก็ได้น่ะ ไม่อยู่คลิปหนึ่งตอนนั้นไม่รู้คลิปนั้นอยู่ไหน คือไปถึงอ่ะเขาร้องเลยอ่ะแม่ ตอนพ่อขวัญตอนพวกเราไปถึงอ่ะ เขาร้องแบบร้องแบบเราบอกว่าอุ้ยแบบตอนนั้นน้ำตาไหลเลย คือเราไม่ได้ไปหานานมากนะโยนสามร้อยคะแนนขอบพระคุณคุณพ่อจ้าคุณพ่อคุณพ่อสอนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญจ้าพ่อจ้า อ่ะสามถุงสามถุงแบ่งกันเนาะจะมีสองเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณพ่อสอด้วยค่ะพ่อจ๋า ให้คุณพ่อมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะมีคะแนนล้นเหลือนะพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตาแกอาบน้ำให้ลูกสาวอยู่นะคะแป๊บนึง ตรงนี้มันมันเสียตาเดี๋ยวไปปิดให้ ตาเอาผลไม้เลยเอาผลไม้ให้ช้างหน่อย เออ ตาเสีย ตาหนูเล็ก มาแล้วมันมัน ขนของไปให้ยายแล้วกินหน่อยน่ะยืมซาเล้งน้องหน่อย ตามาเอาผลไม้ตา ผลไม้สามตาเอาสองถุง ของน้ำฝนสี่ ตาได้สองถุงจ้ะ ขอบพระคุณคุณพ่อสอจ้าขอบพระคุณคุณแม่ ไม้เวคุณแม่ฟารุ่งนะคะคุณแม่ทุกท่านคุณแม่หัสดินนะคะคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่ ใช่ค่ะคุณแม่เขาน่ารักมากเปล่าๆจิ๊บจิ๊บจิ๊บหนูเล็ก เออส่งเสบียงให้ยายแล้วหน่อยหมดแล้วแหละ ยายรอแล้วยายชะเง้อรอแล้วก็รอคนมาช่วยไม่มีใครมา เออยืมรถซาเล้งหน่อยลูกลืมเอาเสบียงมาให้ยายข้างล่างหน่อย
นี่ไปใจนะครับ
ไปใช้ฝะเขามาหายแล้วเด้อ มีไลน์ไหมคะจะได้ถามถึงน้องปาปามีจ้าคุณแม่ อ่าแม่จ๋าละอ่า อยู่ในหน้าโปรไฟล์ค่ะคุณแม่คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่หัสดินมากๆเลยค่ะแม่ ไอดีเราอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะแม่ค่ะคุณแม่อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่ เดี๋ยวปอปอยังไม่ได้แจ้งแม่มิวเพราะว่าแม่ยังนอนอยู่ไม่กล้ายังไม่กล้าทักไปตอนนี้นะ เดี๋ยวให้แม่นอนยังไม่เพราะว่าเวลายังไม่เหมือนกัน น้ำฝนจะได้เป็นสี่ถุงคุณแม่ไมเวสามแล้วก็ของคุณพ่อเออเหาะเนาหนึ่ง
ถุงปอปอ
ไม่ทราบเลยค่ะคุณแม่ไม่ทราบวันนี้สี่ถุงของตานะสี่ถุง แม่ป่องแปงไม่แน่ใจเลยแม่ยังไม่กล้า confirm เพราะว่าน้องก็มีแฟนใหม่นะคะ โตโต้นะคะแม่พลายโตโต้ พักปุ๊บตื่นปั๊บแม่เราใช่นั่นแหละก็เลยยังไม่กล้าแจ้งนะให้แม่พักผ่อนก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสบียงของยายแหลวนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นซาเล้งไปให้
เรื่องจ้าจ้า
ไปให้ยายนะคะ แม่จ๋าไอดีปปอยู่ด้านบนนะคะแม่ ใน หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ
ช้างยังดีเนาะ ช้างยังดีนะบัตรลีดอกพ่อคนนับหา อยู่ตามมาอีกรอบนะ นี่มันตกอยู่ใต้โต๊ะมันนับ
ไปเลยไปเลย
น้ำฝนมาช่วยไลฟ์รอบดึก
เลยเลยเลย
ตกอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละ
เดี๋ยว
จ้าแม่จ้า
นี่นะ
กล้วยบะมี่นะคะกล้วยมาเที่ยงเที่ยง อาจจะไม่สุก จ้าแม่จ้าข้าวโพดแตงโม จ้า จ้า ภูพานจ้า ขอบพระคุณ หมดแล้ว
แตงโมของเจ้ามือของ
นั่นน่ะสิรอแม่กัน
แตงโม
ยังโม่คอยมึง
นั่นน่ะสิ
ไปมึง
วันไหนดีแม่ <laughs> ใช่จ้ะหมดแรงแล้ว
เลยไปเลย เนาะ เนาะ
อ๋อก็ค่ะพูดถึงว่ากองละพันเฉยๆแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะวันไหนดี วันที่สิบดีไหม ประมาณวันที่สิบดีไหมน่ะ เนาะจ้ะ จ้ะ จ้าแม่จ้า จ้ะ หนึ่งของแม่หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่คุณแม่กี่กองนะเมื่อกี้ แม่จะรับกี่กองนะ โอเคจ้ะ จ้าจ้าแม่คุณแม่เบนนะคะจองต้นสับปะรด เผื่อคลอด ตอนตอนไลน์บื้อ